สวัสดีครับพวกเกมมาเซอร์วนะ ผมเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Rosalio นะ ก็เป็นตัวละครสายคีที่ damage แรงมากเลยนะ ตัวละครตัวหนึ่ง เกาะก็ดี damage ก็ดี นั่นแหละครับ mastery ดีบวกด้วยเป็นตัวละครที่มี skill ติดตัวที่ตี critical damage เพิ่มขึ้นเป็น ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวอื่นทำ damage ได้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าไม่ใช่ไอโชจิ
では頑張って生き残ってください。
นี่เราก็หาถุงมือ ถ้าเราเจอเหล็กก็ก็ดี อุ้ย เจอเหล็กด้วย โอ้โห สุดยอด โอเค แล้วเราก็ไปทิวเขาครับ step เดิมครับ ไปหาแร่เหล็ก เฮ้ย เจออัญมณี นี่ก็หาแร่เหล็กก่อน เหล็กต้องการสองชิ้นเหมือนเดิมนะฮะ รูท นี่ นี่นี่ก็ โอเค คุมแหละ โอเค แล้วเราก็เอาเครื่องประดับ ในเครื่องประดับด้วย นี้เราก็เดี๋ยวเราหาแว่นตา แล้วก็แขนก่อน อันนี้ก็ไปทำเลเซอร์ อ่า อ่า โอเค แล้วก็เราหาค้อน โอเค เปิดเจอแอลกอฮอล์นะ อืม โอเค เราก็ไปที่นี่ต่อ โอเค ขอสี่บวก ใจเย็นครับ เราต้องเล่นใจเย็นนะ โอเค เราก็เอาเข็ม เดี๋ยวเราหาไอ้แขน นี่เราก็ใจเย็นๆนะ ไม่ โอ้ ชี้ไม่ออก จบแล้ว เดี๋ยวเราไปหาหนัง หาหนังต่อ
最初の禁止区域が選定されました。
ไม่มี โอ้โห
ファーストキル。
เดี๋ยวรอโรยาหนึ่ง
ダブル現在の生存率はごじゅっパーセントです。
เดี๋ยวเราหาเนี่ยเราหากระดองเต่าก่อน เฮ้ย เจอศพแล้วเจอกันไปละ กระดองเต่ากระดองเต่ากระดองเต่าจะได้จบจบโอเคโอเค เจอแล้วครับ <coughs> อืม นี่เราเดี๋ยวเราหาเศษแก้วนะ หาศพจาก เจ พี อะไร โอเค เจอแล้ว โอเคโอเค หาน้ำครับ <coughs> ก็ทำกันดาบเพราะว่า เจอแม่น้ำ เย่เจอ หาโซ่ครับ ถ้าได้โซ่ก็ฟูจบเลย
にかいめの禁止区域が選定されました。
ไม่อยู่ เอ๊ะแสดงว่าอยู่นี่ โอ้โห ติติกะ ปั๊มเรื่อยๆได้นะ เดี๋ยวเราไปหานั่นก่อนดีกว่า ไปหาโซ่ อ่า ไอเดนอันนี้ โอเค โอเค กลับมาตัวหนา เดี๋ยวก็ต้องไปอาจจะต้องหานั่นก่อนนะ หาไฟแช็กแล้วก็โอเคได้ละสิบพอดี อันนี้เราก็ไปหานกก่อน ไม่เจอก็เดี๋ยวเราหาคอนนะ ถ้าเราเจอก็คอนก็จบ ไม่มีใครฆ่าสัตว์ใหญ่ที โอ้ย ไอเป็นนั่นนี่แหละ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเราหาหาคอร์สไปในตัว แล้วก็ ถ้าเราเจอแอลกอฮอล์ก็จบเลย เจอไหมคอน ไม่เจอ
禁止区域が選定されました。
คิดว่าทีวีต้องโยนทิ้งครับ แล้วก็เอากระดองเต่าดีกว่า ทำแขนหนาๆ อันนี้ก็หา เจอหน่อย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  เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอย่างงี้ ขอร้อง ไม่ทัน ไม่ทันละ ไม่ได้ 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 โอ้โห แล้วกดผิด เฮ้ย โอ้โห แขนแตกอ่ะ อะไร มันใช่เรื่องวะเนี่ย โอ้ย แขนแตกเว้ย ไม่ได้ดิ อย่าเล่นอย่างนี้กับผมดิ โอ้โห กี่ตัวนี้ อย่าเล่นอย่างนี้ โอ้ย เยอะจริงๆ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย กดผิด เอ้ย โถ่เอ้ย ใครมันจะไปคิด โอเค โยนทิ้งต้องโยนทิ้ง <coughs> ชิวเขาได้อยู่ แล้วก็ ไปหาดินปืนก่อนนะ <coughs> โอเค ไม่สู้ไม่สู้ยังไงเขาก็ไม่สู้ ผมหาหินนะ ดินปืนที่นี่มีห้านะครับถือว่าเป็นดินปืนที่เยอะที่สุดละ <coughs> ที่โอเค ผมไม่สู้หรอก โอ้ยเกลียดอ่ะ โอ้ยคิดก่อน คิดหนักๆเลย ต้องต้องทำมันนั่นนะ <coughs> เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน โอ้ล็อกทีด้วย โอ้ย แล้วแม่นจัดจัดแม่นจัดจัด อ๋ออย่าเล่นอย่างนี้เหรอ แล้วเขาก็อยู่ นั่นไง แล้วอยู่จริงด้วย โอ้โห อะไรอ่ะ โคตรจะแม่นจัดจัด โอ้ my god โอ้ยหนอสุดยอดจริงเกม <laughs> แล้วดูเกมมันสุดขนาดไหนเนี่ยอุ้ยหงุดหงิดอุ้ย ผมเนี่ยหงุดหงิดหงุดหงิดกับเกมเนี่ยแหละ โอ้ย แล้วเจอแต่ละตัว โอ้ย มันไม่ให้ทำ นั้นต้องทำเสื้อ โอ้แล้วมันได้ไป ถ้าได้จบละ สลัมเปิดอยู่ เขาบึงอ่ะมันก็จะเอาบึงให้ได้เลย มีแต่ต้องทำเสื้ออย่างเดียวตอนนี้นะ ดอกไม้ทิ้งผมทิ้งไปมีสองดอก ถ้าถ้าตรงนี้ โอเค ถือเสื้อหน่อย ยังไงเขาก็ล็อกรูทครับ เพราะเขารู้ว่าผมจะไปที่นั่น มีทางเดียวครับ ต้องเล่นอย่างนี้ โอ้ยไม่ตายอ่ะ แล้วผมโดนตีซ้อนสองคน ชิบหายละ ป่ายังเปิดอยู่ ขอน้ำมัน น้ำมันเร็ว หม้อก็ได้ น้ำมันกับหม้อ เกียร์สวย ได้อยู่ โอ้โห จริงดิ ขอขอศพขอศพหน่อย
最終生存者さんにんです。
โจมตีสายฟ้าแลบ ช่วย เอ้ย เจอศพไหม โอเค โอ้ โอ้โห มาดิ
ななかいめの禁止区域が設定されました。最終生存者ふたりです。
โอเค สวย หาน้ำมันอีกรอบหนึ่ง สวย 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 ไปโรยยาเทียเล็กก่อน โอ้โห แล้วเขาก็ได้น้ำไป ไม่ได้ <coughs> เจอไหมแอลกอฮอล์ โปะ โอเค จบ เรียบร้อย เขาเขารู้นะ เขาไม่ให้ผมทำอาวุธทอง แต่ก็ ไม่รู้ว่ะ มัน มันเขาล็อกที่ แต่เขาก็ต้อง มันก็ต้องวัดดวงมากเลยนะ เพราะว่าคนอื่นจะมาแจม สรุปคือมีคนมาแจมด้วย โห แล้วไปล็อกให้ซิเวีย ซิเวียมันก็เร่งเครื่องอะดิ ไม่มีอาหาร แล้วผมตอนแรกไม่มีอาหาร แล้วก็ค่อยๆทำ ไปสลัมไปหาน้ำมัน กับปลา แล้วก็โอ้ ต้องขอบคุณมากนะ ซีเวียก็นั่นแหละ <coughs> มีแต่น้ำไม่มีอาหารเลย โอ้ แต่ว่าถือว่าได้ ได้ ได้ของมาปุ๊บคือจบเลย ได้ ได้ ได้ทำนี่แหละจริงๆ เพราะว่าซีเวียมันมีแค่ไก่อะตัวเดียวมันจะหาน้ำมันให้ได้ อืม โอเค <coughs> ตัวละครตัวนี้ถ้าให้แนะนำนะว่ารอให้เหลือครึ่งหนึ่งครับเลือดครึ่งหนึ่งกด skill ทีร้อย up แน่ๆ Rosalio นะ เพราะมันยิ่งเราเลือดน้อยยิ่งโอกาสที่ damage ก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ และอีกอย่างคือผมที่ไม่หรอกผมโดนไล่ที่เว้ยทั้งนั้นแหละ จริงพอผมโดนไล่ที่ผมก็ต้องทำ Guardian Suit พอทำ Guardian Suit คือเขาก็ตีแค่ห้าสิบเองทีละห้าสิบจริงๆนะ ดูดูเขาตีดิเนี่ยทีละห้าสิบแล้วผมก็กิน ฮิวเลือด อืม <coughs> ช่วงอันเนี้ยคือผมก็ฆ่า อันนี้แตก อันนี้ก็แตก เนาะ ฆ่าเรื่อยๆ งงกัน เออซีเวียเล่นรูทเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุด ถือว่าถูกสุดแล้วนะ เพราะว่าต้องเล่นเล่นไอ้นี่ รองเท้าคีกับธงคีเพราะว่าเพิ่ม damage แรงขึ้น ถ้าหักล้างกับ skill ของซีเวียก็จะประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ โดน damage แรงขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ก็ถือว่าแรงเลยนะ จริงๆ ส่วนเนี้ยที่ผมต้องทำกันหัวกันดาบเลย เพราะว่า เขาคิวไปเยอะ ไหม ไม่นะ คิวหนึ่ง แต่ว่าเห็นเกมนำ เห็นเกมนำมากเลยนะ แล้วเขาก็ล็อกล็อกที่เขารู้ครับ เขารู้ เขารู้ว่าไม่ไม่ให้ผมได้อาวุธทอง ถ้าได้ ถ้าผมได้อาวุธทองป่านนี้ก็เกมก็น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะ ผมก็น่าจะตีทีละเยอะอะ ตี ตีเยอะอยู่อะ เนี่ยผมน่าจะตีทีละแปดสิบมั้งนี่ตีหกสิบเจ็ดเอง นั่นแหละ ก็ถือว่า เขาก็มี stamina แต่ว่าเอ้ยถ้าผมเก็บ stamina ก็จบแต่ว่าผมต้องเอาอาหารก่อนหรือเปล่า แต่ถ้าผมเอา stamina ก่อนก็น่าจะ work กว่านี้ <laughs> คิดอย่างนี้นะ ไม่เป็นไร แต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร damage คีที่แรงที่สุดแล้ว ถ้าไม่รับประกันเหมือนกับโชอิจินะ อันนี้ตั้งเท่าไหร่ ปกติฟันปกติเราตีปกติก็ร้อยห้าสิบใช่ป่ะล่ะ อันนี้เป็นร้อยแปดสิบ บวกไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองเท้า damage คีกับธงคี ก็ประมาณ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า damage คีสองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยิ่งกด skill นี้ก็คือยิ่งถ้าเลื่อนหายก็ยิ่งโอกาสโจมตีติด critical ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยมันก็ตู้มทีเดียวเกือบร้อย สามสิบ up นั่นแหละ โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ